กับสถาบันพลังจิตานุภาพ 152 คุณสิตานันท์ คุณณรงค์ คุณพนารัตน์และคณะ แล้วก็ญาติโยม สาธุชนทุกคนทุกท่าน ในวันนี้ มีหลายกิจกรรม วัดศรีรัตนธรรมาราม แต่ว่า ถึงยังไงก็แล้วแต่ช่วงเช้า ญาติโยมได้ทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญจิตภาวนา อย่างที่เราทำ ทุกวันทุกวันถือปฏิบัติ หลังจากที่เราได้สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็เจริญพร เชิญไปที่ร้านกาแฟ <laughs> หลวงพ่อตั้งชื่อว่า Impress Coffee โยม คุณชูชาติ คุณนภาพร คุณ ป้าชอเลาะ วรรณพฤกษ์ คุณป้านัญญาอ้นเจริญ คณะกรรมการ สร้างถวายวัดศรีรัตนธรรมาราม เห็นว่าญาติโยม เข้ามาที่วัดมาทำบุญ ได้ มีกาแฟ มีน้ำปานะ กบ ดื่มทานตามอัธยาศัย เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ ญาติโยมที่มาทำบุญ หลวงพ่อก็ตั้งชื่อให้ว่า Impress Coffee ทีนี้เราสร้างร้านกาแฟใหม่ เพิ่งเสร็จใหม่ๆ ก็นิมนต์ไปเปิดร้านกาแฟใหม่ วันนี้เราก็ไปเปิด พระอาจารย์โยมบอกว่าโยมถวายมา 20,000 เลี้ยง โยมที่มาทำบุญวันนี้ในร้านกาแฟหลวงพ่อ พระอาจารย์บอกว่า 20,000 เนี่ยเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวพระอาจารย์จะเลี้ยงโยม วันนี้ทั้งหมดที่ไปวันนี้จะเลี้ยงโยม กี่ร้อยก็ว่ากันไป เจ้าวาดเลี้ยง <laughs> อย่าลืมไปดื่มให้เจ้าวาดด้วย เจ้าวาดจะได้บุญ <laughs>
เออ
โยมบอกโยมถวายมา 20,000 พระอาจารย์ไม่เป็นไรวันนี้พระอาจารย์เลี้ยง 20,000 ให้เก็บไว้ก่อน <laughs> ดังนั้นก็เสร็จแล้วก็ไปแล้วก็ทาน ดื่มน้ำทานข้าวต้มตามอัธยาศัย หลังจากนั้น มูลนิธิประทีปเด็กไทย หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร พระอาจารย์ในฐานะ ประธานมูลนิธิดูแลงานเกี่ยวกับการสร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโครงการประทีปเด็กไทย ของหลวงพ่อ ท่านตั้งตั้งแต่ปี 2518 ทำไมท่านบอกว่าท่านไปที่ประเทศเยอรมัน แล้วไปเห็น เด็กพัฒนาการของเด็กทำไมเขามีพัฒนาการที่ดี แล้วท่านก็สงสัยว่าประเทศเยอรมันเนี่ย ช่วงนั้นที่ไปเนี่ยสงครามเพิ่งสงบแต่ทำไมประเทศเขาถึงพัฒนาได้เยอะขนาดนี้ได้เร็วขนาดนี้ ท่านก็เลยถามผู้นำของประเทศว่า ทำไมประเทศถึงพัฒนาดีขนาดนี้ เขาบอกว่าที่ประเทศพัฒนาดีขนาดนี้เพราะว่าเขาพัฒนาตั้งแต่เด็ก เพราะว่าเด็กเนี่ยโตขึ้นจะได้เป็นกำลังสำคัญของประเทศถ้าเกิดเขามีพัฒนาการทั้งร่างกายและจิตใจอย่างสมบูรณ์ เขาก็จะนำพาประเทศชาติไปสู่ความเจริญได้ ท่านถึงได้แนวคิดตรงนี้แล้วก็กลับมาที่ประเทศไทยเริ่มสร้างโครงการประทีปเด็กไทยขึ้น สร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั่วประเทศปัจจุบันหลายพันศูนย์ ไปสร้างตามที่ต่างๆทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตก เพื่อ เป็นกำลัง ในการพัฒนา เด็กเยาวชน ทั้งร่างกายและจิตใจให้สมบูรณ์ มีคนไปถามท่านว่าทำไมหลวงพ่อถึงมาทำงานพวกนี้ สร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทำอะไรเพราะว่าท่านเป็นพระ หลวงพ่อท่านบอกว่าเป็นพระแต่หลวงพ่อก็เป็นคนไทย อยากจะเห็นประเทศชาติพัฒนา นั่นก็เลยทำโครงการ ในรอบนี้เนี่ยเราก็ไปสร้างที่จังหวัด ชัยภูมิสกลนครบึงกาฬ ขอนแก่น รวมแล้วรอบนี้สร้าง39แห่ง พอ39แห่งพระอาจารย์ ไปไล่เปิดแต่ละศูนย์แต่ละศูนย์แต่ละศูนย์เนี่ยกว่าจะจบ นะไม่รู้เมื่อไหร่จะครบ39แห่ง ก็เลยวันนี้มารวมกันที่นี่ทั้ง39แห่งแล้วก็เปิดครั้งเดียว เชิญตัวแทนศูนย์ทั้งหมดเนี่ยมาแล้วก็มาทำพิธีเปิดป้าย อันนี้คือรอบนี้รอบต่อไปเราก็จะไปสร้างที่อุบล นะอีก40แห่ง นะเป็นศูนย์เป็นอาคาร40อาคารอาคารพัฒนาเด็กเล็กโครงการประทีปเด็กไทย ครั้งที่แล้วเราไปที่ภาคใต้นะชุมพรประจวบต่างๆเนี่ย50แห่ง พระอาจารย์ก็เห็นว่า โครงการที่หลวงพ่อทำเป็นโครงการที่มีประโยชน์ เพราะว่าอะไรเพราะว่า เราไม่ได้ไปสร้างเฉยๆก่อนที่จะสร้างนะเราจะลงไปดูพื้นที่ก่อนไปประเมิน เหตุผลว่าสมควรจะสร้างไหม พระอาจารย์ไปเห็นบางโรงเรียน ไม่มีไฟ บางโรงเรียนเด็กอนุบาลเด็กเล็กนอน เหมือนเล้าไก่นอน ใต้ถุนอาคารนอนพื้นดินอย่างเงี้ย ครูเขาบอกว่านอนไปนอนมามีสัตว์เลื้อยคลานมาบ้าง มีงูเข้ามาบ้างเงี้ย พอไปสร้างแล้วก็ยกระดับเด็กพวกนี้ เนี่ยมีอาคารมีห้องน้ำห้องท่า อันนี้เขาเรียกว่าพัฒนาการเขาก็จะได้เรียนรู้ เพื่อที่จะ พัฒนา ช่วย ให้ประเทศชาติพัฒนาสังคมพัฒนา หลวงพ่อก่อนท่านจะมรณภาพ เนี่ยที่วัดศรีนั่งดูวัดท่านบอกว่า อย่าลืมการทำสาธารณประโยชน์ ท่านบอกว่าท่านสั่งพระอาจารย์ไว้อย่างนั้น ว่าสาธารณประโยชน์เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเรา กับผู้ทำเองแล้วก็เป็นประโยชน์กับ คนหรือว่าสังคมโดยรวม พระอาจารย์ยังจำคำหลวงพ่อไว้ว่าอย่าลืมสาธารณประโยชน์ ดังนั้นเห็นว่าโครงการมูลนิธิประทีปเด็กไทยนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติ ก็ได้สารงานของหลวงพ่อทำโครงการประทีปเด็กไทยนี้ต่อ แต่ก่อนหลวงพ่อเป็นประธานมูลนิธิ พระอาจารย์เป็นรองประธานมูลนิธิตอนหลวงพ่อไม่อยู่แล้วก็มาเป็นประธาน เพื่อที่จะดำเนินการ สารงานที่ท่านทำไว้ให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ความตั้งใจของหลวงพ่อทุกประการ นอกจากเราทำงานนี้แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการประพฤติปฏิบัติ หลวงพ่อท่านว่าทิ้งไม่ได้ ญาติโยมเหมือนกัน สาธุชนญาติโยมทุกท่าน แนวทางที่เป็น อริยทรัพย์ที่หลวงพ่อท่านฝากไว้ก็คือแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ ท่านสร้างวัดศรีรัตนธรรมารามขึ้นมาก็ให้เพื่อเป็นแนวทางประพฤติปฏิบัติ พระอาจารย์ถามท่านว่า หลวงปู่น้ำมั่นเนี่ยท่าน เน้นอะไรเป็นสำคัญ หลวงพ่อท่านว่าหลวงปู่มั่นเนี่ยเน้นเรื่องของการพัฒนาจิต เป็นสำคัญ ท่านจึงบอกว่าสิ่งที่เราทำไว้ทั้งหมดทั้งมวล เหมือนที่พระอาจารย์หลวงพ่อท่านพูดว่า รู้ไหมว่าการสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์ที่วัดศรีรัตนธรรมาราม เป็นผลงานชิ้นสุดท้ายที่เราจะสร้างไว้ให้กับพระพุทธศาสนา ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ท่านพูดไว้ตั้งแต่แรกเริ่มสร้างอุโบสถสร้างเจดีย์วัดศรีท่านว่าเนี่ยผลงานชิ้นสุดท้ายที่เราจะสร้างไว้ให้กับพระพุทธศาสนา พอหลังจากนั้นไม่นานท่านก็มรณภาพจึงพิจารณาโอ้เนี่ยท่านพูดไว้ ท่าน บอกว่าหลวงปู่มั่นเน้นเรื่องของการพัฒนาจิตใจ แล้วท่านก็บอกว่าการพัฒนาก็มีสองอย่าง ว่าที่เราทำ สร้างโบสถ์สร้างวิหาร สร้างวัดวาอาราม สร้างโครงการไว้ให้กับแผ่นดิน ทางว่าเนี่ยเป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นในโลก เป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นในโลกคืออะไร คือ พอสร้างเอาไว้แล้วสิ่งเหล่านี้ก็จะทำประโยชน์ต่อ เหมือนศาลานี้ท่านพาญาติโยมสร้าง หลวงพ่อไม่อยู่แล้ว เราก็ยังได้ใช้ต่อ ใช้สวดมนต์ ใช้ทำบุญ ใช้ฟังเทศน์ฟังธรรม อุโบสถวิหารที่ท่านพาพวกเราสร้างที่ท่านได้สร้างไว้ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อ ให้ญาติโยมได้มาสวดมนต์นั่งสมาธิกราบไหว้บูชาพระ อย่างเงี้ยเป็นประโยชน์ แล้วก็ทำประโยชน์ไปเรื่อยๆ เราตายไปแล้วก็ยังทำประโยชน์ต่อ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เขาอยู่ต่อ โบสถ์วิหารลานเจดีย์วัดวาอารามนี่ก็อยู่ต่อ อันนี้คือเป็นประโยชน์กับโลก สองก็คือเป็นประโยชน์ ที่เกิดขึ้นกับเราทุกหนทุกแห่งก็คือการประพฤติปฏิบัติ การทำจิตของเราให้สงบปราศจากอารมณ์ทำให้จิตเป็นหนึ่ง พยายามหา สิ่งที่รักษาใจของตัวเอง ดูแลใจของตัวเอง การเข้าถึงซึ่งคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ การระลึก หนึ่งนึกถึงพุทโธ พุทโธเนี่ยจะเป็นตัวกรองอารมณ์ให้จิตของเราเป็นหนึ่ง เมื่อจิตของเราเป็นหนึ่ง จิตสงบ จิตก็มีพลัง เปรียบเสมือนยาที่รักษาใจที่เราสวดกันสักกตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตมังวลัง สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง พระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เปรียบยา ที่เลิศที่ประเสริฐที่จะรักษาใจของเรา คำว่ายาเนี่ย ถ้าเกิดเป็นกิริยาเนี่ยแปลว่าอุดแปลว่าปิด หลังคาเรารั่วอย่างเงี้ยเรายาไว้แปลว่าอุดแปลว่าปิดไว้ แต่ถ้าเกิดเป็นนามแปลว่ายาที่เรากินเป็นน้ำบ้างเป็นเม็ดบ้างยา คนโบราณเขาจึงบอกว่าถ้าเกิด ยาเรือยาแพต้องยาข้างนอก เพราะว่ามันติดกับน้ำต้องยาข้างนอกแต่ถ้าเกิดยาขันยาจอกต้องยาข้างใน แต่ถ้าเกิดยาจิตยาใจต้องยาทั้งข้างในยาทั้งข้างนอก การปิดไว้ อายตนะที่เรารับเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจจิตปรุงแต่ง ซึ่งอารมณ์ต่างๆทำให้เกิดความทุกข์เกิดความไม่สบายใจเกิดความขุ่นมัวในใจแล้วก็ปิดมันไว้ ทีนี้ปิดมันปิดยากเพราะว่า ตามธรรมชาติของจิตแล้วเนี่ยมันจะ ดึงอารมณ์ที่เข้ามา ที่ไม่สบายใจก็ถือไว้อย่างนั้น เป็นเดือนเป็นวันเป็นปีเป็นชั่วโมงก็ถือไว้อย่างนั้นไม่ยอมปล่อยไม่ยอมสละ ไม่เหมือนกายนะกายถ้าเกิดยกของหนักหรือว่าหนักแล้วเราก็รีบปล่อย เวลาเรายกของยกอะไรถ้าเกิดเรารู้ว่าเราหนักเราต้องรีบวาง แต่ว่าใจเราเนี่ยรู้อยู่ว่าหนักแต่มันก็ยังถืออยู่ ถือไปแล้วก็เกิดทุกข์ไปอย่างนั้นมันยาก แต่ว่าพระพุทธเจ้าก็บอกแนวทางเอาไว้คือการทำสมาธิภาวนาสวดมนต์ พยายามฝึกหัดจิตของตัวเอง ให้เข้าใจให้ปล่อยให้ละให้วางให้เกิด ซึ่งความไม่ยึดมั่นถือมั่น เมื่อเราไม่ ยึดมั่นถือมั่นในใจด้วยพลังด้วยอำนาจของจิตที่มีพลังก็จะเกิดแต่ความสุขในทุกสถานในการทุกเมื่อ นั่นเนี่ยนี่คือแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ ดังนั้นญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่มาในวันนี้ก็อนุโมทนาอย่างยิ่ง แล้วก็ ในฐานะเจ้าวาดก็ต้องฝากโยมช่วยกันดูแลวัดศรีรัตนธรรมาราม <laughs> พระอาจารย์ฝากไว้ทุกคน <laughs> ถือว่าเป็น วัดในพระพุทธศาสนาช่วยกันดูแลไม่ได้เป็นของคนใดคนหนึ่งมาทำบุญใส่บาตร ฟังธรรมะแนวทางประพฤติปฏิบัติอันนี้ก็ชื่อว่าเป็นการจรรโลงไว้แล้วซึ่งแนวทางคำสอนแห่งพระพุทธศาสนา แล้วก็มาร่วมกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ร่วมกันตามแนวทางที่หลวงพ่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้พาประพฤติปฏิบัติ พรุ่งนี้วันที่5ธันวาวันพ่อแล้วก็มี ทำบุญใส่บาตรแต่เช้า 7 โมง 9 โมงครึ่งก็เจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ทำสมาธิจิตภาวนา ดังนั้นก็เจริญพร เรียนเชิญญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ด้วยบุญกุศลที่เราได้ประพฤติปฏิบัติ ที่เราได้กระทำได้บุญกิริยาใดๆก็แล้วแต่ ที่เราเห็นพาคุณแม่ เอารูปคุณแม่ที่ท่านเสียมาทำบุญใส่บาตรเป็นจิตที่เกิดจากความกตัญญูกตเวทิตา น้อมรำลึกซึ่งบุญคุณที่ท่านได้กระทำไว้ได้บุญกิริยาได้ความศรัทธาเลื่อมใสแห่งพระพุทธศาสนานี้ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอ
สาธุ
ญ